บอกให้รวยในอดีตเนี่ย ให้สวยให้หล่อให้ฉลาดมีปัญญาเกิดในตระกูลสูง แนะนำไม่หมดก็ไม่ค่อยจะทำกัน
ครับ
ถึงหลวงพ่อเจ้าขา เมื่อไหร่ลูกจะเลิกจนสักที เนี่ยเห็นไหม
ครับ
ถ้าเชื่อกันตั้งแต่ภพก่อนๆนู้นนี่นะ ป่านนี้นี่ เราก็มานั่งหลับตาสบายแล้ว
ครับ
เพราะเรามีความพร้อมทุกอย่างทั้ง หล่อสวยรวยฉลาดสมปรารถนาได้ทุกสิ่ง
ครับ
มีทุกอย่างพร้อมหมดเลยมาถึงก็สร้างบารมีกันอย่างเดียว ไม่ต้องมาอย่างนี้ดูสิ อยากจะสร้างบุญสร้างกุศลอยากจะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ก็ทำไม่เต็มที่
ครับ
เพราะว่า มัวไปเที่ยวแสวงหาทรัพย์
ครับ
ไม่ได้สร้างบุญจนกระทั่งทรัพย์มาแสวงหาเรา
ครับ
มันมีทรัพย์มาหาเรากับเราไปหาทรัพย์แต่เราสร้างบุญเนี่ยทรัพย์มาหาเรา
ครับ
ถ้าเราไม่สร้างบุญเราต้องไปหาทรัพย์แล้วก็ไม่ค่อยจะเจอนะ
ครับ
มันผ่านไปผ่านมาเฉียดไปเฉียดมาอยู่นั่นแหละ ไม่ค่อยจะเจอด้วย ลำบาก นี่บางคนก็พลัดพรากกันนะ เราเพิ่งมาเจอกันชาตินี้ บางคนก็ไม่ได้พลัดพรากตามกันมาก็มีนะติดติดกันมาก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยตอบคำถามหน่อยนะลูกนะ เราจะพลัดพรากกันอีกไหม
ไม่ครับ
ทุติยะเราจะพลัดพรากกันไหม
ไม่ ไม่ครับ
ตติยะ
ไม่ครับ
<laughs> จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงครับ
อ่า อันไหนใครยังไม่ได้พูดมายกมือขึ้นสิ อ่า แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
ท่านแน่ใจถ้าบอกให้ทำอะไรต้องทำนะ
ทำครับ
บอกให้ทานก็ต้องให้ทาน
ครับ
บอกให้รักษาศีลก็ต้องรักษาศีล
ครับ
บอกให้เจริญภาวนาก็ต้อง
เจริญภาวนา
เจริญภาวนา บอกให้หยุดนิ่งก็ต้อง
หยุดนิ่ง
บอกให้เข้าถึงธรรมกายก็ต้อง
เข้าถึงธรรมกาย
แน่ใจนะ
แน่ใจ